เอาแบบสนิทไม่ต้องนิ่งสวงนะแม่เนาะ
ค่ะตื่นขึ้นมาหัวเราะหัวเราะเนี่ยยิ้มใส่กันนี่ก็เป็นมิตรกับทุกคนกันทุกคนหันหน้าเข้าหัวใส่กัน ยิ้มใส่กันก็จะเป็นมิตรกันอยู่ตลอดไปค่ะบ่มีศัตรูเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องตื่นขึ้นมายิ้มใส่กันเห็นหน้ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นอันหนึง
แม่นตัวละแม่เนาะ
ที่ขอเนาะ
ครับครับเพราะว่าอยู่นี่ผมเบิ้งแล้วผมยางไปเบิ้งขาลางแล้วหมากฝรั่งชิคเก็ตเพียบเลย กับยากันบูด <laughs> เพิ่นโห้ยเบิดแล้วมื้อนี้เขามีแต่ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่แม่พ่อเราไปพ่อเราเดี๋ยวผมเสียแม่ไปยุคนาเด้อเอาขนาเอาเต็มที่เลยแม่คณะกรรมการเปิดไปยุทางนี้แล้ว
พร้อมค่ะ จ้า จ้าโอ้ยเจ้าผู้ตาหวานฉ่ำอยากขอหำไปต้มป่นเด้ ขันต้มจักซีหาน้ำคือสิยำพลอยดี พี่น้องเลย
ขอเสียงหัวเราะหน่อย
เห็นปะที่ได้หำพันไปต้มป่น พี่น้องหัวซอยแน่ค่ะ นั่นน่ะนี่แม่ตัวรู้นะ ตัวรู้นะนี่แม่ อันนั้นจะปัญหางามแท้ จ้า ตัวรู้หนาว่ามีแม่เลี้ยงเดี๋ยวนี้มีแต่พ่อ กะเท่าเท่าเท่าแห้งสีเดากะบอมี
โอ้ยบ่แมนดอก บ่แมนเด้อ บ่แมนเด้อ
พ่อเฒ่าบ่คะ
พ่อตายแล้ว
โอ้เอาไปแล้วไปดอก
เหลือแต่ปู่ เฒ่าเฒ่าแห้งที่เดากะบ่ มี
ซอยเนี่ยพี่น้อง อย่าเอาอย่า
เอาแบบเยาะเย้ยชีวิตบอกค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณหลายๆการหัวก็เป็นสิ่งที่รักษาโรคอีกอย่างหนึ่งคนว่าคันหัวอ้าปากแห้งๆเฮ็ดให้หัวใจเฮาสูบฉีดค่ะคือการหัวเราะเป็นการ รักษาสุขภาพอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้พี่น้องเฮาตื่นขึ้นมายิ้มแล้วก็หัว ค่ะ หัวแบบนี้รักษาสุขภาพค่ะรักษาโรคอีกต่างหากค่ะค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ